สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทนายเจนะครับวันนี้อยู่กับทนายขนบรัฐอุดมการไพศาลนะครับหรือทนายปอนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้นะครับชวนเพื่อนๆนะครับมาฟังประเด็นข้อกฎหมายกันนะครับว่าเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะครับมีอะไรบ้างเจ้าหนี้รู้ไว้จะได้ไม่เสียเปรียบนะครับทางทนายปอนนี่ทำคดีกู้ยืมบ่อยไหมฮะ
ใช้คำว่าสม่ำเสมอนะครับตั้งแต่ทำอาชีพทนายมาก็บ่อยครั้ง
คือกู้ยืมเงินเนี่ยจะว่าเป็นคดีง่ายคดีเบสิกเนี่ยก็ว่าได้นะแต่ว่าในความที่มันไม่มีอะไรซับซ้อนเนี่ยบางทีมันก็มีอะไรซับซ้อนเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหนี้หลายคนเนี่ยบางทีไปตกม้าตายครับทนายปอนนะ
ใช่ครับผม
ไปตกม้าตายตรงที่ว่าไม่ได้ทำสัญญากู้บ้างหรือว่าบางทีแล้วเนี่ยปล่อยปละละเลยในการเก็บพยานหลักฐานบ้าง
ใช่ครับผม
มันมีเยอะนะ
ใช่ครับ
พวกนี้ที่โทรมาปรึกษาทางทนายนะวันนี้มาฟังกันนะครับคำถามแรกเลยนะครับทีนี้ผมอยากจะถามทางทนายปอนนะฮะว่าการกู้ยืมเงินเนี่ยไม่มีสัญญาเนี่ยฟ้องร้องได้ไหม
ใช่ครับ ครับผม จริงๆแล้วถ้าเอาตามข้อกฎหมายเลยนะครับเขาก็ต้องบอกว่าต้องทำเป็นหลักฐานเป็นหนังสือเนาะ
อืม
แล้วก็ต้องมีการลงลายมือชื่อผู้กู้เป็นสำคัญถามว่าถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือเนี่ยฟ้องได้ไหมมันฟ้องได้นะครับใช้ข้อความทางอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยในการฟ้องคดี
อ่า
นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นการสนทนาผ่านสื่อแอปพลิเคชันออนไลน์ก็ได้นะครับแต่ก็ต้องมีข้อความสำคัญนะครับว่าต้องเป็นการกู้
ครับ อ่า ครับ
ต้องเป็นการใช้คืนหรือว่าต้องมีการคิดดอกเบี้ยในข้อความดังกล่าวเพราะว่าถ้าเราไม่มีสัญญาเนี่ยครับต้องระบุในข้อความพวกนั้นไว้เพื่อที่จะได้ใช้ในการสืบพยานหรือใช้ในการประกอบการฟ้องคดีนะครับแล้วก็บ่อยครั้งนะครับการที่เราไปขอเงินแต่ไม่ได้มีคำว่ากู้หรือไม่ได้มีคำว่าคืนเนี่ย
ครับ อ่า อ่า
ศาลก็ตัดสินอยู่บ่อยครั้งครับว่ามันไม่ใช่การกู้มันก็ต้องไปเรื่องของการติดตามเอาทรัพย์คืนหรือไปเรื่องของข้อกฎหมายอื่นที่จะให้ได้เงินคืนมาก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับผม
ครับ อ่า ครับ อ่า เสริมนิดนึงนะครับถ้าไม่มีสัญญากู้ที่เป็น paper เป็นกระดาษเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างน้อยเนี่ยต้องมีแชทนะจะได้ฟ้องตามพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะแต่ทีเนี้ยการที่มีข้อความเนี่ยมันก็ต้องชัดด้วยนะทีนี้แล้วเนี่ยถ้าบางทีแล้วเนี่ยลูกหนี้เขาโทรมา
ต้องมีแชทครับ ต้องมีแชท ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่
อ่ะโทรมาแล้วเราก็โอนให้อย่างเดียวเลยเนี่ยเขาเจ้าหนี้หลายคนก็บอกว่าเอ้ยมันก็ไม่มีข้อความแชทน่ะอย่างนี้ทำอย่างไรดีอ่ะ
ผมแนะนำอย่างนี้นะครับการที่เขาโทรมานะครับเราก็ควรต้องพิมพ์ข้อความซ้ำเข้าไปในช่องทางแชทแอปพลิเคชันอีกครั้งนะครับมันก็ไม่ควรจะปล่อยปละละเลยในการส่งสลิปไปหรือถ้าไม่พิมพ์ข้อความนะครับก็ใส่ตรงช่องคำเตือนก็ได้เนาะมันจะมีในสลิปเนาะว่าเตือนว่าไว้ทำอะไรอะไรเงี้ยนะครับ
อืมครับ อ่า ครับ อ่า ครับ
ก็ขอให้ระบุไว้ให้ชัดครับว่า
เออ
กู้ยืมเงินคืนวันที่หรือว่ากู้ยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยครับใส่เข้าไปในในสลิปก็ได้ครับมันก็อาจจะเป็นหลักฐานแล้วแค่เขาตอบกลับมาคำว่าได้ค่ะขอบคุณค่ะมันก็สามารถใช้ได้แล้วครับในตรงนี้เนาะ
ครับ อืม อืม แต่ทีนี้ถ้าเอาให้ชัดเนี่ย มันอำนาจอยู่ในมือคุณเนี่ยก่อนที่คุณจะโอนนะผมแนะนำว่าก็ควรจะต้องคุยกับทางลูกหนี้ให้เขาพิมพ์ข้อความมาก่อนนะ
ใช่ครับ
เออมีสตินิดนึงอย่าเพิ่งเจ้าหนี้อย่าเพิ่งใจร้อนเออ
คือคือ ใช่ คือบ่อยครั้งที่ทางเจ้าหนี้เนี่ยจะมาแก้ปัญหาปลายเหตุใช้เขาสม่ำเสมอเลยดีกว่าครับ
ครับ
คือมีจำนวนน้อยมากเนาะที่จะที่จะมาแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุ
อืม ครับ
คือคราวนี้การการฟ้องคดีนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะมาถามทนายว่าทนายครับถ้าเขาไม่คืนเงินเราต้องทำยังไงทนายมันก็ต้องมีแค่คำตอบเดียวแหละครับก็คือต้องฟ้องถูกไหมครับแต่ถามว่าก่อนที่เราจะให้กู้ยืมเงินอ่ะจริงๆแล้วตอนนี้สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมันมีข้อความมีการสอนมีการเตือนกันเยอะแยะแต่คราวนี้ทางเจ้าหนี้นะครับก็ปล่อยปละละเลยไม่ได้สนใจคำเตือนตรงนั้น
อ่าครับ ครับ อืม
จนมันเกิดปัญหาซึ่งการแก้ปัญหาเนี่ยมันฟ้องคดีมันก็
ครับ
ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้แหละครับแต่ถ้า
อืม
เมื่อมันเกิดปัญหาแล้วเนี่ยการแก้ปัญหามันย่อมยากเสมอถ้าถ้าหลักฐานมันไม่ชัดนะครับ
อ่า ครับคือแนะนำว่าก็ควรจะต้องเก็บพยานหลักฐานกันเอาไว้ให้ชัดนะเพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหากันในภายหลังเพราะว่ามันมีจริงๆลูกหนี้ที่เอ้ยพอเห็นช่องมันสู้ได้นี่หว่ากูสู้แม่งเลย
ใช่ครับ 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 ใช่ ใช่ครับ สำคัญเลยนะครับผมผมอยากเสนอปัจจุบันเลยนะเอาแบบเป็นโลกทนาย
นะ ครับ
ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ได้เอาตอนนี้ปัจจุบันเนาะนี่ช่องทนาย สี่จุดศูนย์ นะครับ
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้มันโลกมันออนไลน์แล้วผมผม
เออมันยังไงครับ
ผมไม่อยากให้การยืมเงินในปัจจุบันเนี่ยเป็นการให้เงินสดผมเตือนอย่างนี้ดีกว่าเพราะการให้เงินสดทุกวันนี้ยากต่อการติดตามหรือหาพยานหลักฐาน
เออ ครับให้เงินสดแล้วถ่ายรูปได้ไหม
โอนเงิน ก็ได้แต่ว่าถ้าเขาโต้แย้งมาว่าเงินนั้นไม่ใช่เงินที่ให้ให้เราอะแล้วเราจะโต้แย้งยังไงอะครับ
เอออาจ อาจจะไม่ใช่เงินกู้เป็นเงินที่ไปชนไก่มาแล้วก็ชนะมาแล้วก็เอามาให้นะ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับหรืออาจจะเป็นบอกว่าคุณคุณให้เงินเราเฉยๆ
เออ เขาให้อ่ะเออ
มาให้ไปให้โดยเสน่หาก็ได้
เออเหมือนเมื่อคืนไงเจนนี่ให้บุ๋มปนัดดาคุณบุ๋มปนัดดาล้านหนึ่งอ่ะเอาเงินสดมาให้อ่ะ
ใช่ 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 ใช่ครับการที่คุณให้เงินสดเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาเนี่ยการแก้ปัญหามันจะยากกว่าการโอนเงินเพราะปัจจุบันเนี่ยรายการเดินบัญชีมันหาง่ายครับ
อ่า ครับ
แล้วขอก็ไม่ได้ยากนะครับคือผมแนะนำให้เป็นการโอนจะดีกว่าเนาะไม่ว่าใครจะโอนให้ใครอะครับไม่ว่าสมมติเราเป็นเจ้าหนี้
อืม ครับ อืม
อ่าทนายเจเป็นลูกหนี้ผมไม่จำเป็นต้องโอนให้ทนายเจก็ได้ครับผมอาจจะให้บุคคลที่สามโอนให้ทนายเจแล้วบอกว่านี่คือผมเป็นเจ้าหนี้นะแต่ถึงเวลามีปัญหาผมก็ยังมีบุคคลที่สามคอยช่วยเหลือผมได้ในการฟ้องถูกไหมครับ
ครับ อ่า อ่า อ่าเป็นพยานนะครับอืม
ใช่ไม่จำเป็นต้องเป็นผมโอนเองก็ได้นะครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นข้อกฎหมายนะครับแล้วทีเนี้ยมันมีคนสอบถามเข้ามาเยอะว่าเอ๊ะแล้วดอกเบี้ยเนี่ยที่มันถูกกฎหมายที่มันเรียกได้ตามกฎหมายเนี่ยมันร้อยละเท่าไหร่
ครับ ถ้าตามที่ตกลงกันเนี่ยกู้ยืมเงินเท่านั้นนะ
ครับ
มันจะตกลงได้สูงสุดที่ร้อยละสิบห้าต่อปีครับผม
อ่า
ได้แค่นั้นเลย
งั้นเกินร้อยละสิบห้าเนี่ยคือผลทางกฎหมายเป็นอย่างไรฮะ
มันก็จะเป็นดอกเบี้ยที่เป็นโมฆะครับก็คือมันไม่มีผลตามกฎหมายที่สามารถใช้บังคับในการฟ้องร้องคดีกันได้
อ่า ก็คือไอ้พวกดอกร้อย
ใช่ครับ
ร้อยละ ยี่สิบต่อเดือนร้อยละสิบต่อเดือนอะไรเงี้ยตกเป็นปีหนึ่งร้อยร้อยละร้อยเกินเนี่ยผ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ใช่ครับมันก็จะผิดกฎหมายหมดทุกอย่างแล้วคราวนี้การที่มันผิดกฎหมายเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยพึงระวังไว้เลยนะครับลูกหนี้สมัยนี้เขาไม่ได้โง่
ิดกฎหมายหมด มี ครับ
เขาค่อนข้างที่จะ
อืม
หาข้อต่อสู้
ครับ
ให้กับตัวเองเสมอในการฟ้องคดี
ครับ
อาทิเช่นไปยื่นเรื่องพรบดอกเบี้ยเกินอัตราอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็คือไปแจ้งความ
โอ้โหก็โทษก็ไม่ใช่เบานะผมก็บอกตรงเนาะ
อ่า ปล่อยเงินกู้หนึ่งครั้งเนี่ยผิดหนึ่งกรรมนะ
อ่าปล่อยเงินกู้อ่าหรือถ้าสมมติเราทำกันเป็นกิจการเลยนะทำเป็นเรื่องการปล่อยกู้เลยเนี่ย
ครับ
ฟอกเงินก็อาจจะมีประเด็นนะ
อ่า
ผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นจะมาไหมซึ่งเดี๋ยวนี้ลูกหนี้อะครับเขาค่อนข้างที่จะ
เอ่อ รู้กฎหมายแล้วกันเอ่อรู้ช่องแล้วกันนะ
รู้กฎหมายแล้วกันนะอ่าผม พอครับเพราะว่าสื่อออนไลน์มันเยอะอะผมพูดง่ายๆอ่าใช่ครับ
เออ อาจจะไปแจ้งเรื่องภาษีอีกอ่ะ เออนะ
อาจจะไปร้องเรียนสรรพากรงี้คนก็เดือดร้อนอีกคุณต้องไปเข้าโต้แย้งเข้าไปเข้าให้การว่าเงินมาจากไหนโอ้เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ
โอ้เหนื่อยจริงๆเลยเป็นเจ้าหนี้ยุคนี้นะ
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วทีเนี้ยถ้าดอกที่มันเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ย มันบังคับได้บางส่วนหรือตกเป็นโมฆะทั้งหมดหรือยังไง
ถ้าจากประสบการณ์ทำงานและข้อกฎหมายนะครับถ้าเมื่อเราฟ้องไปนะแล้วลูกหนี้เนี่ยโต้แย้งเรื่องดอกเบี้ยเกินอัตรามานะครับศาลเนี่ยจะพิพากษาให้ตัดดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับ
ครับ แล้วเงินต้นล่ะครับผลเป็นไง
และเงินต้นที่ชำระไปเนาะสมมติเราชำระเงินไปเอาสมมติมีหมื่นหนึ่ง
อ่า ครับ
เราเรียกดอกเบี้ยไปแล้วห้าพัน
อืม
สมมติฟ้องไปถ้าเขาโต้แย้งมาว่ามีการกู้เงินดอกเบี้ยเกินอัตราใช่ไหมครับ
ครับ
ดอกเบี้ย ห้าพัน เนี่ยก็จะโดนตัดทิ้งไปเพราะเนื่องจากไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่
อ่า
ห้าพันตรงเนี้ยศาลก็เอาจะไปหักกับเงินต้น
เออ ครับ
ที่ชำระมาแล้ว
อ่า
ก็จะเหลืออีก ห้าพัน บาทครับผม
ก็คือพูดง่ายๆว่าถึงต่อให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันตกเป็นโมฆะมันผิดกฎหมายเนี่ยเงินต้นก็ฟ้องได้อยู่ดี
ก็ฟ้องได้ครับก็ฟ้องได้
อ่ามันไม่ได้ทำให้แบบเงินต้นมันเสียไปนะ
แต่พึงระวังนะครับพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราโทษแรงนะครับ
ครับ
การที่คุณจะเรียกร้องตรงนี้คุณต้องทำใจไว้ด้วยนะเจ้าหนี้มันมีผลเสี่ยง
ผมเจอล่าสุดโทรหาผม โดนแจ้งความแจ้งข้อหาดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ยสี่สิบกว่ากรัม
ใช่ครับ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยไปค้นเจอตัว
แชท
คัมภีร์เป็นคัมภีร์เลยเป็นสมุดเลย
โอ้เป็นสมุดเป็นสมุดเจ้าหนี้เลย
เออ ก็คือไปไปมี
จดเลยวันนี้หนึ่งเท่านี้สองเท่านี้สามเท่านี้อ่าเขานึกออกนึกออก
ใช่ ฮะ ครับไอ้
แล้วเขาโอนมาหนึ่งครั้งก็โดนหนึ่งกรัม
เอ่อไอ้อย่างนี้เนี่ยเขาเก็บหลักฐานเป็นเอกสารไงเพราะบางทีบางเรื่องเนี่ยควรจะต้องเก็บเป็นดิจิตอลนะเออผมถามว่าถ้าอยู่ในสมุดอยู่ในมือถือเนี่ยใครจะมาค้นเจอ
ใช่ครับ คือจริงๆอ่ะการแนะนำตรงนี้นะครับดอกเบี้ยครับถ้าเราไม่ได้ทำให้มันถูกต้องที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรับรองอ่ะผมแนะนำว่าอย่าเสี่ยงในการที่จะ
ครับ อืม
ปล่อยกู้ดีกว่า
คือถ้าจะทำอะไรพวกนี้เนี่ยก็ควรจะต้องรับสภาพให้ได้ ถ้าหากว่าโดนจิ้ม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
โดนแจ้งความกลับอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเรื่องเทาๆนะ
ผมถามว่า ใช่ผมถามว่าเงินที่คุณให้ยืมอ่ะมันอาจจะเป็นหลักแสนหลักล้านหรือหลักสิบล้าน
ครับ อืม
แต่โทษทางอาญาเนี่ยมันประเมินค่าไม่ได้นะถ้าคุณถ้า
คุ้มไหมคุ้มไหม
ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันก็
เออ
ก็หนักอยู่นะครับผมมองว่ามันก็หนักนะแค่วันเดียวก็หนักแล้วอ่ะ
อันนี้ทนายว่าไม่คุ้มใช่ไหม
ไม่คุ้มผมว่าไม่คุ้ม
<laughs> เอ้ยแต่มันได้ตังค์นะ ร้อยละสิบร้อยละยี่ต่อเดือนเนี่ยบางรายเนี่ยมันแบบสิบวันดอกครั้งหนึ่งอ่ะ เออ
และผมจะบอกงี้ด้วยนะครับโดยโดยประสบการณ์ทำงานของผมเนาะจากการเป็นทนายเนี่ยไอ้พวกที่ทำเป็นอาชีพนะไม่ค่อยจะรอดนะครับถ้าไม่มีการหลบเลี่ยงที่ดีเต็มตัว
ครับ เออ ถ้าไม่มีเพื่อนเป็นตำรวจนี่แหละ
อืมก็ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่บางทีเรามัน
<laughs> มีเพื่อนเป็นตำรวจเนี่ยอาจจะยัง
มัน บางครั้ง connection ก็ไม่ได้ช่วยคุณนะถึงเวลาถึงเวลาที่คุณโดนสักสี่สิบกรัมเหมือนที่ทนายเจว่านะ
เออ เหรอ อื ม
มันก็ลำบาก
รู้ รู้จักผู้กำกับอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะไม่รอดนะ
แต่ถ้ารู้จักผู้กำกับอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าทางผู้กล่าวโทษนะหรือการผู้ร้องทุกข์ติดตามคดีตลอดเนี่ย
เออ ครับ
ผมก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะค่อนข้างจะเหนื่อยนะต่อให้รู้จักใครก็ตามนะครับ
ก็เหนื่อยนะเออ ครับคำถามหลักเลยนะครับลูกหนี้ยืมไปแล้วไม่คืนเงินฟ้องเนี่ยต้องเตรียมพยานหลักฐานอะไรบ้าง
ในความคิดผมอ่ะเราต้องตั้งกันอย่างนี้ก่อนอย่างแรกคือเราจะแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุหรือแก้ปัญหาปลายเหตุเนาะการแก้ปัญหาต้นเหตุเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยการกู้ยืมเงินแบบธนาคารทั่วๆไปที่เขาทำกันส่วนแก้ปัญหาปลายเหตุก็คือก็กู้ยืมเงินแบบเจ้าหนี้ที่ไม่มีหลักประกันเลยเลยเรานี่เราก็ต้องมาแยกกันว่าเราอยากได้แบบไหน
อ่า ครับ อ่า อืม อ่า
ถ้าเราต้องการแบบบุคคลธรรมดากู้บุคคลธรรมดาแต่ต้องการทำการเหมือนธนาคารที่เขาใช้ปกติมันก็จะมีหลักประกันถูกไหมครับหลักประกันเนี่ยอาทิเช่นการขายฝาก
ครับ อืม ครับ
ขายฝากหมายถึงเอาทรัพย์สิน
จำนอง อืม
มามาขายฝากไว้กับที่ดินแล้วเราก็ปล่อยกู้ไป
ครับ
เนาะเราก็จะมีหลักประกันเป็นที่ดินเนาะ
อืม
จำนองก็เหมือนกันจำนองก็เอาทรัพย์สินมาจำนองไว้แล้วก็เอาเงินไปถ้าเขาไม่เอามาคืนเราก็บังคับกับจำนองหรือจะจำนำก็ได้ครับจำนำรถยนต์
ครับ อ่า ครับ อืม
มอเตอร์ไซค์อะไรก็ทำเป็นหลักฐานไว้ครับ
ครับ
นะครับหรือว่าเราจะ
เอาคนค้ำ
เอาคนมาค้ำประกันอ่าก็ได้ค้ำประกันแต่การค้ำประกันมีข้อเสี่ยงนะครับคุณต้องเช็คคุณต้องเช็คคนค้ำให้ดีถ้าคนค้ำ
เออ ทำไมฮะ แต่คนค้ำไม่มีอะไรเหมือนกัน
คนค้ำไม่มีอะไรก็เรียบร้อยเหมือนกันอันนี้ก็ลำบากอันนี้ก็ลำบาก
เอ อ บางทีแล้วเนี่ยมันเป็นคนรู้จักกันไงเออเราไม่ได้เป็นนายทุนที่ปล่อยเงินกู้ไงมันเป็นคนรู้จักบางทีบางคนก็ตัดพ้อนะว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้เช็คอะไรขนาดนั้นอาศัยความไว้ใจเออ
ถ้าถามผมนะปัญหาโดยปัจจุบันของคดีกู้ยืมเงินนะครับก็เนี่ยแหละเพื่อนพี่น้องญาติคนรู้จักนี่แหละครับคือถ้าเป็นคนเหมือน
อืม ครับ
คนทั่วไปที่ไม่รู้จักกันอ่ะเขาก็คงแบบโอ้โหยากครับการจะปล่อยกู้มันต้องมีเรื่อง
เขาไม่ให้อยู่แล้ว เออไม่ให้อยู่แล้วคือคือปกติก็กินดอกเบี้ยถ้าคนไม่รู้จักนะ
เอาง่ายๆครับถ้าเหมือนผมนะครับผมจะปล่อยกู้สักคนหนึ่งอ่ะไม่มีทรัพย์สินให้ผมอะผมไม่ปล่อยนะอันนี้อันนี้ตามหลักของผมที่ผมทำงานเลยนะ
อ่า คือทนายปอแนะนำว่าแทนที่จะไปฟ้องเนี่ยสู้แก้ปัญหาต้นเหตุดีกว่า
ผมไม่ปล่อยผมไม่ปล่อย ครับ คุณเอาเงินหนึ่งแสนไปให้เขายืมแต่เขาคืนเงินคุณครั้งละหมื่นครั้งละห้าพันครั้งละสามพัน
อืม
แล้วเมื่อไหร่อะครับจะครบแสน
อืม
ผมมองว่ามันมันไม่คุ้มหรอกครับถ้าถึงเวลาตอนที่มันโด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 นบิดไม่ยอมจ่ายอะครับ
ครับ อันนี้คืออันนี้คือต้นเหตุนะอ่ะแล้วทีเนี้ยถ้ามันพลาดไปแล้วอ่ะมัน
ใช่ครับ ถ้ามันพลาดไปแล้วใช่ไหมครับ
มันให้ยืมไปแล้วอ่ะเออ
เอาให้ยืมไปแล้วนะ